อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอยู่จังหวัด
สนองนี้สวัสดีครับจานจ๋าวันนี้ขอพาจานทุกท่านมาอยู่กับฟาไฉกันเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่า Lucky Fortune กับพี่ๆตอนนี้ซีรีส์ของ Lucky Fortune มีภาคใหม่ออกมานะเป็นภาค 3 ไปโดนกันได้ แต่วันนี้ผมขอพาทุกท่านมาอยู่กับ Original เป็นภาคแรกกันก่อนละกันว่าเป็นยังไง เพราะว่าส่วนตัวผม นึกไม่ออกว่าเคยเล่นไหม
ไอ้สัส
นะครับ แต่ช่วงนี้ฟาไฉมาดีผมเลยจะต้องแวะจริงๆ ตอนนี้เล่นเกมอะไรแม่งแตกหมดเลยครับพี่ๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้แตกไหมนะ ท่านไหนอยากตรงอยากตามก็รอดูคลิปนี้จบก่อนแล้วค่อยแวะมาดูแล้วกันนะว่าแนวทางเป็นยังไงบ้างนะครับ scatter แบบนี้ครับผมนะเหรียญนี่คืออะไร feature อะไรไม่รู้ว่ะเดี๋ยวลองเล่นพร้อมกันแล้วกันเนาะ อาแปะแพงสุดครับผมนะลองมาเป็นตัวกบลองมาเป็นตัวปลานะครับ อ่ะแล้วก็มาลองดูดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆไม่มีโบให้ซื้อเด้อ อ๋อเราเพิ่ม bet ได้ unlock เหรอ เพิ่มถึงโอ้โห17ได้ unlock แล้วอ่ะอย่างนั้นเราโดดไป220แล้วกันนะครับ มาโทโบไปเลย100ไม้ไปสิครับพี่ๆครับผมอีกแล้วครับพี่ๆนะตอนนี้ฟาไฉเขาจะมีข้อดีคือท่านไหนใจร้อนๆพี่ๆมาอยู่กับฟาไฉได้นะครับแม่งหมุนเร็วชิบหาย
ไอ้สัส
แม่งหมุนเร็วชิบหายครับพี่ๆ อันนี้คืออะไรวะอ่ะ Lucky Fortune ไปแล้วกัน อ้าว แตกเลยเนี่ยอันนี้คือแตกเลยเนี่ย
ไอ้สัส
อันนี้คือแตกกำไรกลับบ้านเลยเนี่ย เห็นไหมพี่เห็นไหม พี่เห็นผมพูดว่าฟาไฉช่วงนี้ มาสวย ถือว่าฟาไฉช่วงนี้ทำได้โคตรดีเลยนะครับขอลุยต่อกับพี่วันนี้ขอลุยสัก200ไม้ไม่รู้จบยังไงบ้างมาลองลุยกันดูนะครับ โอเคครับพี่ผมนะกำไรเราไม่เลิกก็ขอลุยกันต่อครับพี่ครับผมอีก100ไม้ไป เอาให้แม่งรู้แล้วรู้รอดกันวันนี้มา อยากได้โบอ่ะโบเข้าหน่อยเถอะ โอ้โหตอนนี้ถ้าโบมาก็น่าจะไม่รอดนะ โบมาก็ไม่รอด เรียบร้อยครับพี่ๆจ๋าแต่ผมแจ้งพี่ก่อนนะว่า ผมบอกว่ามันไม่ใช่เกมเกลือนะเพราะพี่เห็นไหมว่าเราเล่นแล้วแตกเราเล่นแล้วเราแตกมันแบบไวๆเลย scatter มาแบบไวๆเลยนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่ๆถ้าชอบเกมแนวๆนี้ กับซีรีส์ของ Lucky Fortune นะครับในค่ายของฟาไฉก็ลองแวะกันมาได้นะครับหรือว่าอยากจะเล่นภาคใหม่ แวะกันได้เดี๋ยวอีกไม่กี่วันผมจัดภาคใหม่ดูเป็นแนวทางแล้วกันเนาะช่วงนี้ฟาไฉผมว่าดีหลายๆเกมเลยนะครับนะไม่รู้จะไปเกมไหนก็ติดตามช่องผมเอาไว้พี่ๆเราจะแนะนำเกมที่บอกเลยว่าดีจริงๆแน่นอนนะครับไปดูกันได้เลยย้อนหลังกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตาลุขอตัวลากันด้วยนะครับโปรดีๆปักหมุดกันได้เลยนะจ๊ะ